สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูที่ทุกๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็น่าจะชอบรับประทานนะคะ นั่นก็คือเมนูไข่ยัดไส้ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูไข่ยัดไส้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ หมูสับ กระเทียมสับ มะเขือเทศหั่นเต๋า หอมใหญ่หั่นเต๋า แครอทหั่นเต๋าค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลาค่ะ ซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทราย พริกไทยค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูไข่ยัดไส้กันเลยนะคะ เริ่มจากเราจะ ทอดไข่ ให้เป็นแผ่นบางๆเอาไว้ห่อไส้เรานะคะ เราจะใช้ไฟเบาๆในการทอดนะคะ ให้แผ่นไข่เนี่ยบางที่สุด เวลาไข่สุกนะคะ จะสังเกตเห็นว่าด้านข้างเนี่ยมันจะร่อนออกมาเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นพักเอาไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ เราก็ทอดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของไส้กันค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ก็ตามด้วยแครอทนะคะ ใส่ลงไปก่อน เพราะว่าแครอทมันจะสุกยากนิดนึง ตามด้วยหมูสับค่ะ ปรุงรสกันค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ก็หัวหอมนะคะ ผัดจนทุกอย่างสุกแล้วก็เข้ากันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวไข่กับไส้เสร็จแล้ว เราก็จะมาห่อกันนะคะ เอาไข่วางใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เราจะได้ห่อง่ายขึ้น ใส่ไส้ลงไปตรงกลางค่ะ นี่เสร็จแล้วเราก็ห่อปิดค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็หาจานที่เราจะใส่เสิร์ฟมานะคะ ก็ปิดลงไปแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็มา กรีดตรงกลางนะคะ ให้เป็นกากบาทแบบนี้ ก็เปิดออกมาค่ะ แล้วเราก็เอาผักชีวางตรงกลางค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูไข่ยัดไส้ของเรานะคะ เป็นเมนูที่หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ สำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะ สามารถติดตามชมได้ทาง FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้นั่นไปก่อน สวัสดีค่ะ